สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆนะคะ วันนี้หนูจะมารีวิวกระเป๋า Girls Studio เป็นของขวัญปีใหม่นี้ค่ะ มาดูกันเลย กล่องน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ๆอาจจะรู้สึกว่ามันเหมือนกระปุกออมสินนะ ไม่ใช่นะ เอาไปเป็นของขวัญแกล้งเพื่อนได้นะคะ อันนี้คือกระเป๋าแบรนด์ Girls Studio แบรนด์แท้นะคะ แบรนด์ของ Girls Studio นะคะ นี่เลย ถุงผ้ามีข้างในอีกชั้นหนึ่ง น้องเป็นแบบนี้นะคะ เป็นถังจีบ Girls Studio ปั๊ม Girls Studio ตรงนี้ด้วยค่ะ ปั๊มแบรนด์ Girls Studio ตรงนี้ด้วย แบบนี้เลย ไปพร้อมกระเป๋าและกล่องแบบนั้นเลยนะคะ นี่เป็นจีบข้างในหนังนิ่มมากเลยค่ะ เป็นบุหนัง เวลาเปิดก็กดน้องแล้วก็ดันออกมาแบบนี้ แบบนี้ เปิดเป็นจีบนะคะ มีสายโซ่ให้1เส้นสะพายยาว มีสายโซ่สะพายยาวให้1เส้นค่ะ นี่เลย นี่เลยนะคะ แล้วก็มีหนังสายหนังถือให้อีก1เส้นแบบนี้เลย ข้างๆน้องจะแต่งกระดุมด้วยนะคะ แต่งกระดุม Girls Studio แต่งแบบนี้เลย เป็นรูปหัวใจของ Girls Studio ค่ะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ แบรนด์แท้ค่ะ มาดูข้างในกัน ขนาดน้องอยู่ที่ฐานอยู่ที่ 5.5 นะคะ ความสูงน้องวัดจากตรงนี้มาถึงฐานนะคะ ไม่ได้วัดจากตรงนี้นะ วัดจากตรงนี้ถึงฐานนะคะ ขนาดน้องสูงอยู่ที่ 5.5 เส้นกันค่ะ นี่เลย ข้างในน้องเป็นแบบนี้ มีซับลายแบรนด์ของ Girls Studio ด้วยนะคะ เป็นซับข้างในน้องนะคะ เป็นหนังนิ่มมาก ดีมากเลยตรงนี้ค่ะ เป็นงานดีมากๆเลย เวลาปิดพี่ก็แค่รูดปิดนะคะ มีตรงนี้ห่อให้ด้วย ห่อลูกกลมๆไว้ด้วย นะคะ ขอเอาออกนิดนึง นี่เลย ว้าว สวยมากเลย สวยและเงามากๆเลยค่ะนี่ รูดปิดแบบนี้เลย สายโซ่ก็ใส่เข้าไปนะคะ นี่ค่ะ สายโซ่ใส่เข้าไป สะพายข้างแบบนี้นะคะ นี่เลย โอเค ราคาน้องอยู่ที่ 450 บาท แต่ปีใหม่นี้แม่ค้าจัดโปรอยู่นะคะ ราคาใบนี้อยู่แค่ 420 บาทเท่านั้นค่ะ จัดโปรปีใหม่นี้ราคาแค่ 420 บาทนะคะ มีสีเหลืองด้วยเห็นไหมข้างหลังสีแดง สีม่วง แล้วก็มีสีฟ้าข้างหลังอีกนะคะ มีหลายสีนะ ใครสนใจทัก inbox มาเจอกับแม่ค้าได้เลย แม่ค้าไลฟ์สดใน Shopee ด้วยนะคะ โอเค พอแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ